ฮือฮาเลขเดียวกันเป๊ะ คอหวยแห่ขอโชคแม่ตะเคียนทองทิพย์ จุดธูปขอโชค เลขโผล่มาสามตัวเน้นๆ สวัสดีค่ะ วันนี้ช่อง สาม เอ ก็มีข่าวสารเด็ดๆตัวเลขดังๆมาฝากทุกท่านอีกแล้วนะคะ ขอหวยที่ใจให้เป๊ะนะคะ แห่จุดธูปมงคลขอโชคขอลาภกับเจ้าแม่ตะเคียนทองทิพย์นะคะ เห็นเลขเด็ด ลุ้นวันตรุษจีน นี้เลยนะคะ ไปกันเลยค่ะที่วัดภูตะเภาทอง ตำบลกุดหมากไฟ อำเภอหนองวัวซอ จังหวัดอุดรธานีนะคะ ซึ่งมีนักท่องเที่ยวเดินทางไปขอโชคขอลาภ ไปขอหวย สายบุญสายพญานาคนะคะ ทยอยเดินทางไปกราบไหว้ไม่ขาดสายนะคะ อธิษฐานขอโชคขอลาภขอความรักหน้าที่การงานจากปู่หินหยก เจ้าปู่มุจรินทร์นาคราชนะคะ สบก ขรณีและก็ต่อตะเคียนพันปีสองพี่น้องเจ้าแม่ทองแล้วก็เจ้าแม่ทิพย์นะคะ ซึ่งการที่จะเข้าไปในวัดได้ก็ต้องผ่านการคัดกรองของวัดนะคะ ที่มีจุด ตรวจ จุดคัดกรองอย่างเข้มข้นนะคะ หลังจากนักท่องเที่ยวนะคะ ชมความงามของวัดแล้วนะคะ แล้วก็สักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์เสร็จแล้วนะคะ ก่อนจะไปขอเลขเด็ดแล้วก็จุดธูปปริศนานะคะ เลขมงคลขอโชคขอลาภกับเจ้าแม่ตะเคียนทอง และก็แม่ตะเคียนทิพย์นะคะ ซึ่งเป็นต่อตะเคียนพันปีนะคะ โดยในครั้งนี้นะคะ มีนายฐานวัดอายุ หกสิบสาม ปี ข้าราชการเกษียณนะคะ ที่เมืองอุดรธานีนะคะ ได้เดินทางมากับกลุ่มเพื่อนเป็นตัวแทนกล่าว และก็จุดธูปมงคลจำนวนสองดอกนะคะ เพื่อขอเลขเด็ดนำไปเสี่ยงโชคในงวดนี้นะคะ โดยธูปดอกแรกนะคะ ปรากฏตัวเลขคือ ศูนย์หนึ่งสอง นะคะ บางคนมองเห็นเป็น ศูนย์หนึ่งสาม นะคะ ส่วนเลขธูปมงคลดอกที่สองนะคะ ปรากฏเลขชัดแจ๋วเลยนะคะ คือ หนึ่งสามหนึ่ง นะคะ หนึ่งสามหนึ่ง นะคะ บางคนก็เห็นดังนั้นก็หยิบโทรศัพท์มือถือขึ้นมาถ่ายภาพเอาไว้เลยนะคะ เพื่อนำไปให้ญาติพี่น้องนำกลับไปตีกลับไปดูกลับไปลุ้นที่บ้านนะคะ ซึ่งบรรดาคอหวยบอกว่าธูปทั้งสองดอกนะคะ ปรากฏตัวเลขที่คล้ายกันมากเลยนะคะ บางคนเห็นเป็น ศูนย์หนึ่งสอง บางคนเห็นเป็น ศูนย์หนึ่งสาม แล้วอันที่สองคือ หนึ่งสามหนึ่ง นะคะ ซึ่งมันตัวเลขที่คล้ายกันมาก คนที่เห็นนี่ มองหน้ากันเลิกลักเลยนะคะ สร้างความฮือฮาเลยนะคะ เพราะเชื่อว่าทุกคนต้องได้โชคแน่นอนนะคะ โดยนายฐานวัดผู้นำจุดธูปมงคลนะคะ บอกว่าได้เดินทางมากับกลุ่มเพื่อนๆ เพื่อทำบุญขอพรขอโชคขอลาภจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ของวัดแห่งนี้นะคะ เพื่อ ร่วมทำบุญสมทบทุนสร้างอุโบสถให้แก่วัดตามที่เคยให้สัญญากับเจ้าแม่ตะเคียนไว้นะคะ หลังจากเขาบอกว่าเขาถูกลอตเตอรี่ติดต่อกันมาแล้วห้างวดนะคะ วันนี้จึงพากันมาทำบุญตามที่สัญญาไว้กับเจ้าแม่ตะเคียนนะคะ นี่เลยนะคะ ตัวเลขมันคล้ายกันมากเลยนะคะ ชาวบ้านบอกว่าน่าจะมีโชคนะคะ ถ้าท่านผู้ชมอยากไปเที่ยวชมความงามของวัดก็ไปได้นะคะ ที่วัดภูตะเภาทองอยู่ที่จังหวัดอุดรธานีนะคะ สวัสดีค่ะ